สนับสนุนโดย ค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่ง ดนตรีสนุกจังหวะโดนใจ ไฮลักซ์รีโว่ GR Sport ใหม่
Your ultimate ambition.
นิสิตเซรั่ม เซรั่มเข้มข้นจากเกลือฮิมาลายันที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำ จบปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำ มิ้นใช้แล้วหน้านุ่มใส ใครๆก็ทัก
เราอยู่กันที่ท่าเรือโดยสารครับท่าช้างซึ่งเดี๋ยวเราจะข้ามไปที่วัดระฆังครับไปไหว้หลวงพ่อโตกัน
นี่น้องแคทเห็นบอกว่ามาที่นี่แล้วด้วยครั้งหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ มาที่นี่
ยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
จะบอกรายละเอียดนะคะ เพราะว่าท่าเรือโดยสารท่าช้างเนี่ยมีบริเวณพื้นที่ที่กว้างมากๆ แต่ซึ่งถ้าหากว่าเราเห็นนะคะ ถ้าหากว่าอยู่ฝั่งนี้
อืม
เอาสถานีฝั่งนี้เนี่ยคือท่าเรือที่สำหรับไปจอดตามจุดต่างๆ ตามสถานีต่างๆ แต่ถ้าไปฝั่งนู้นเฉพาะเรือข้ามฟากเท่านั้น
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะข้ามฟากไปฝั่งนู้น เราต้องไปสถานีฝั่งนี้ค่ะ
ตรงโน้นอย่าขึ้นผิด
อย่าขึ้นผิด แต่ทางนี้เนี่ยเขาก็จะบอกรายละเอียดว่า
<chuckles>
เอ้ย ถ้าจะไปเอเชียทีคต้องขึ้นเรือสี
อืม
อ่า
อะไร ถ้าไปสถานีตรงนี้จะต้องใช้เรือสีอะไรเขาก็จะบอกรายละเอียดชัดเจนมากๆค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่งงไม่สับสนใช้บริการเดินทางสาธารณะแบบนี้ก็จะสะดวก
ใช่แล้วครับ
ถูกค่ะ
อ่
ใช่
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยยังมีอารยสถาปัตย์เรื่องเกี่ยวกับfriendly
า
design ไม่ว่าจะเป็นใครที่ใช้วีลแชร์ใครที่เป็นคนชราคนพิการ
อืม ครับ
อืม
หรือเด็กและสตรีเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่ามาจากรถแล้วขึ้นมาที่เรือจะไม่สะดวก
อ
ครับ
สบาย เพราะเขารองรับในเรื่องของอารยสถาปัตย์ให้แล้วด้วย
า ใช่แล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วพอมาตรงนี้ปุ๊บ
ครับ
ค่ะ
เห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือร้านค้าร้านขายต่างๆ
อา
เนี่ยวิถีชีวิตคนก็ได้มีการจับจ่ายใช้สอยเงินทองก็ได้มี่การคล่องไปในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยเนาะ
ใช กระตุ้นการท่องเที่ยว
ถูกต้องอ่ะไปเดี๋ยวเราไปไหว้ดีกว่า
ครับ ใช่แล้ว
วัด ระฆัง
ใช่ครับ
ไปกราบหลวงพ่อโตกันนะครับไป
ใช่
อย่าขึ้นผิดฝั่งนะคะ
เลย
ไปฝั่งนู้นค่ะ
นี
เราอยู่กันบนเรือแล้ว
่ บรรยากาศดีเนาะวันนี้นะช่วงแดดร่มลมตกพอดีเลยนะครับ
เดี๋ยวเรากำลังจะข้ามฟากกันไปนะคะ อันนี้ก็ลงเรือแต่ว่าแบบสะดวกสบายมากๆ เท่าไหร่นะ4 บาท
นั่นแหละ 4.50
4.50
4 บาท 50
พี่บอลยังตกใจเลยแต่พอดีเมื่อกี้ได้ยินข้างๆน้องผู้ชายที่ขึ้นประจำบอกอะไรนะ
2 บาท
สมัยก่อน2 บาท2.50 บาท
ค่ะ
โอ้โหราคาก็ไม่ได้สูงเนาะ
ไม่ได้สูง
อ๋อ
ถ้าบอกว่าสมัยก่อนเนี่ย2 บาทกับตอนนี้4 บาทแค่ว่า4 บาทก็ถือว่าเราก็คุ้มค่านะหนึ่งเราได้เรื่องของความปลอดภัยด้วยรู้สึกเดินทางสะดวกคล่องตัวมากขึ้นแค่คิดว่า 4 บาทคุ้มค่า
ใช่ แล้วบอลว่าเหมาะมากด้วยสำหรับการที่จะพาครอบครัวมาเที่ยวอ่ะ
ใช่ค่ะ
แบบประหยัดมากมาหาของกินต่างๆแล้วก็ใช้บริการขนส่งสาธารณะแบบคนเมืองแบบเนี้ยเนาะ
ค่ะ ใช่
ไม่ยุ่งยาก
ใช่
เดินทางสะดวก
เดินทางสะดวก
อย่างบางคนเป็นกังวลนะคะว่า มี ลูกเล็กๆก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าตรงนี้เขาก็มีจุด safety ให้ด้วย
ใช่ปลอดภัย
ค่ะ
คนที่อยู่ในเมืองเที่ยวคนเดียว
ครับ
นี่เป็นปัญหาของคนยุคใหม่เลยเพราะว่า
ใช่
เราแบบ อยากมีอิสระอย่างเงี้ย
ใช่
แต่แบบอยู่คนเดียวก็ไม่รู้ทำอะไรเราตามไกด์เราได้เลยครับ
ค่ะ
ถือว่าเราเป็นคนแบบนำก่อน
ใช่
นิดนึง
แต่ถือว่าตรงนี้ดีนะคะ เพราะว่าเราได้นั่งเรือเนี่ย ซึ่งการนั่งเรือก็เป็นทัศนียภาพอีกแบบหนึ่งซึ่งแตกต่างจากทางบกเขาเรียกว่าได้เห็นทัศนียภาพ
ใช่
สองฝั่ง ได้เห็นอะไรอารยะเก่าๆดั้งเดิม รวมถึงสถาปัตยกรรมใหม่ ๆนะคะ ที่สองฝั่งเนี่ยคือมีความคลาสสิกของประเทศไทยของเราอยู่แล้ว
เนี่ยวิถีชีวิตของคนเนาะ
ค่ะ
ของสองลุ่มน้ำเจ้าพระยาที่แบบว่า มีความงดงามจริงๆอ่ะ นู่น ท่ามหาราช ร้านค้าต่าง
ถ้ามหาราชนี่จะบอกว่าแคทมาบ่อยมากเพราะว่าร้านอาหารเยอะมาก
ๆ สายทาน
ใส่ทานใส่บุฟเฟ่ต์ห้ามพลาดท่ามหาราชค่ะ
อ้าวตอนนี้
เราถึงแล้วตรงท่าวังหลัง
ใช่
ตรงนี้คาดว่าต้องใช้คำว่าเป็นตลาด
ใช่ครับ ก็จะมีของสินค้าต่างๆ เมื่อกี้มีเห็นนักศึกษาด้วยเนาะมาช้อปปิ้งกัน
ครับ ใช่ตรงนี้ก็ใกล้ใกล้กัน
สมัยก่อนพี่บอลก็เรียนนี่นะธรรมศาสตร์ก็ข้ามมา
อ๋อโอเค
ข้ามเรือมาก็จะมาหาอร่อยอร่อยทานประจำเหมือนกัน โดดเรียนมา <laughs> แอบบอกเดี๋ยวอาจารย์ดู
โดดเรียน แอบโดด ตอนนี้ครับพี่บอลเราถึงแล้วครับกับวัดระฆัง
ใช่แล้ววัดระฆังโฆสิตารามนะครับ
อ่า ใช่แล้ว
ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเราทั้ง 3 คนนะครับ
ค่ะ
อ่า
แน่นอนอยู่ในช่วงของเทศกาลมหาสงกรานต์ด้วย
ใช่แล้ว
ปีใหม่ไทยของเราทั้งทีด้วย ใช่ไหมฮะน้อง
ค่ะ
กราบไหว้
แคท
ใช่ค่ะ
สิริมงคลกับเราหน่อย
คุณผู้ชมครับอยากจะเชิญชวนเลยหลาย ๆ คนที่กำลังดูรายการอยู่ด้วย
ครับ
น้องแคทเห็นบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเรื่องราวของการทำบุญเป็น
อ่า
ค่ะ
ประจำสม่ำเสมอ ตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
คือที่จริงอะการทำบุญเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมายาวนานมาก คือบางท่านเนี่ยคิดว่าเอ้ยมัน ไม่จำเป็นต้องทำบุญก็ได้ แต่ว่าจะบอกว่าการทำบุญเนี่ยหนึ่งเป็นเครื่องที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้เราเนี่ยได้มีกำลังใจในการทำงานต่อหรือแม้กระทั่งมีกำลังใจในการที่ดำเนินชีวิตในหลาย
อ่าใช่
ๆ อย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าหนึ่งเราอุ่นใจแล้วนะคะแล้วก็สองก็คือเราจะได้มีพละกำลังในการที่จะดำเนินชีวิตต่อไป
และก็ถือว่าเป็นโอกาสปีใหม่ไทยด้วยนะ
ใช่แล้ว
ถูกค่ะ
ครับเสริมสิริมงคลให้กับทั้งตัวเราครอบครัวแล้วก็คนที่เรารักด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้เราไปกันเลยดีกว่าเนาะ
ได้ครับ
ไป
ที่วัดระฆังแห่งนี้เมื่อมาถึงแล้วเราสามารถเข้าไปกราบสักการะรูปเหมือนของหลวงพ่อโตในวิหารด้านหน้าก่อนที่จะเข้าไปกราบพระประธานในโบสถ์เพื่อขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครองให้ลอดพ้นจากอุปสรรคอันตรายและโด่งดังกังวานดุจเสียงระฆังตามชื่อวัดระฆังโฆสิตารามแห่งนี้ด้วยล่ะครับ อีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่มีความสวยงามไม่แพ้กันนั่นก็คือหอพระไตรปิฎกนั่นเองครับ
หลังจากที่เราเนาะไปทำบุญไหว้พระไปทั้งศาลหลักเมือง
ครับ
หน้าลาน
ไปที่อุโมงค์หน้าพระลานด้วยไปเที่ยวกันมา
อุโมงค์หน้าพระลานใช่ จนถึงล่าสุดนี่วัดระฆัง
ครับผม
เป็นไงบ้างฮะวันนี้
สนุกสนานไหม
สนุกไหม
วันนี้สนุกมากค่ะแล้วก็เต็มอิ่มด้วยแล้วก็รวมถึงว่าเราก็ได้ยังได้เรียนรู้นะคะมุมมองของเมืองที่มีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนานะคะให้ง่ายต่อการเดินทางแล้วก็เขาเรียกสะดวกสบายมากขึ้น
อ่า ใช่ ครับ อ่า
ใช่เป็นวิถีชีวิตของคนเมือง
ใช่แล้ว
ที่เดินทางไปไหนก็คล่องนะแล้วก็เรียกว่าไม่ต้องเจอกับการจราจรที่ติดขัดด้วยอ่ะตอนนี้เริ่มรู้สึก
เริ่มหิวแล้ว
หิวแล้วล่ะเพราะใช้พลังงานเยอะเรามีที่ไหนบ้างอ่ะ
เราต้องเติมพลังกันแล้ว ใช่ได้เลยเดี๋ยวพาไปให้เลยเต็มที่แต่ตอนนี้เนี่ยเราเปลี่ยนรูปแบบไหมเดี๋ยวเราวาร์ปไปเราโดดไป
อ่า ไปมะ
ไปไหมเราพานางสาวไทยกระโดดข้ามไปเลย
กระโดดข้ามไปเลยใช่ไหม
ข้ามไปเลย
วาร์ปความวาร์ป
พร้อมเปล่า
เอาไหมพร้อมไหม
มาก
พร้อมเปล่าคุณผู้ชมพร้อมแล้วอ่ะ
เอานะ หนึ่งสองสาม
1 2 3